เตชยมังคลานินันโทปนันทพุชกังวิ
บาตรบ้าน
ทำบุญบ้านจ้าที่ละ
โอ้แซ่บเนาะ <laughs> อ่า
แซ่บอยู่
กะสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับกะสิมา บุญบ้านเด้อครับ
มานั่งโล โลใส่หมู เออ เรียกมันได้หาที่ละนั่ง
บ่ที่เด็กเขากระจุ่มเส้นนี้เขาจะมาสีใหญ่
บ่เออเออ ไม่สะอาด
เพราะที่ได้ลดเบาหวาน เครื่องแอลกอฮอล์ยังดีเลยก็กินได้ นะครับพี่น้องนะครับมาเด้อผู้ใด นะครับมีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพถวายซอง นะครับถวายจตุปัจจัยพระคุณเจ้านะครับมาแจ้งชื่อ นะครับแจ้งชื่อก็มารับซองไปนั่ง นะครับใส่ซองตัวละแม่ แต่ใส่ถ้าว่าใส่ซองผมก็ใส่กระเป๋าผมเลย ถือไปเลย โอ้โหดีละ แย่เป็นคุณเป็นถวาย ถวายเป็นบุญให้กัน
ติตัสสะปะรันติโกรัมปนา รวะสมะกมตังกลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิปมนังอติมันตพุตังปัญญาปฏิปชาริโตจิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชกังวิพุทธังวาหิติงบุญเทระเทระพุทธเทนะธรรมาปยันโต อินโทปเตชาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติงติพุทธเกนะสุธาดาหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมนติตาภ ทิฏฐานังญาณาตะเกมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตาทายโยวาจโนทินาติ สารเตมทันติหิตวานาเนกวิวิธานิตุปัตตวานิโมกังสุขังอติตามนะนาโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมโมติโมตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปตาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนังคตังสุมังคลังสุปัปปาตังสุโหจิตังสุขโนสุมังโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินิกันตวานรบันตันเต ปทากิเน
หมาบักขามน่ะหมากมันน่ะ เนี่ย เนี่ย อะไร บ่ ของคุณยายจองยังบ่
ยัง
เข้าไปอยู่เลยเนาะ